คนที่เขามีปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยเขากู้กันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ
ค่ะ
10% ต่อเดือนเลยนะคะถ้าบอกว่า 1.2% เป็นหนี้นอกระบบเราก็เห็นตัวเลขง่ายๆว่า 16 ล้านล้านที่เป็นหนี้ครัวเรือนอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็ประมาณ 190,000 ล้านเป็นหนี้นอกระบบสิ่งที่เราพบในปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันไปไกลกว่านั้นเยอะมากมันเปลี่ยนรูปแบบและไม่ต้องรู้จักกันก็ได้ค่ะก็สามารถที่จะกดเอาเงินกู้ออกมา
ค่ะ
ผ่านแอปเงินกู้นอกระบบได้เลย ภาคครัวเรือนของเราเนี่ยถ้าหากว่ามีหนี้จำนวนมากแล้วยิ่งถ้าเป็นหนี้นอกระบบด้วยนะก็จะยิ่งมีแรงกดดันเข้าไปแล้วทำให้ครัวเรือนเนี่ยมีความเปราะบางการที่เราจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจจะไปใส่มาตรการใดๆก็ตามเพื่อให้เกิดการส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศหรือแม้แต่ภาคเอกชนเองจะผลิตสินค้าและบริการออกมาเพื่อขายมันก็จะมีข้อจำกัดหลายๆครั้งรัฐบาลเองก็กำหนดนโยบายแล้วส่งสัญญาณในทางที่ไม่ถูกเหมือนกันเช่นบอกว่าจะพักชำระหนี้ก่อนอะไรคือกลายเป็นว่าไปสร้างกลไกในการที่กลายเป็นหนี้มันเหมือนกับเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยจริงๆมันต้องเริ่มจากการให้ทัศนคติที่ถูกกับการเป็นหนี้ก่อนว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันเป็นภาระของเราเมื่อเราเป็นหนี้แล้วเราต้องใช้
ค่ะ ค่ะกระทบหมด ค่ะ หนี้นอกระบบนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้นะคะแม้แต่รัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างเต็มรูปแบบเช่นเดียวกันปัญหาเรื่องนี้นะคะมีความสำคัญอย่างไรต่อระบบเศรษฐกิจถึงขั้นที่รัฐบาลเองก็เมนชั่นนะคะถึงเรื่องนี้ว่าหนี้นอกระบบเนี่ยเปรียบเสมือนกับการค้าทาสยุคใหม่เลยทีเดียวปัญหานี้เนี่ยใหญ่แค่ไหนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.ณดาจันทร์สมมากๆเลยนะคะที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาที่เกริ่นมาเมื่อสักครู่ค่ะอาจารย์หลายคนมองว่ามันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างส่งผลกระทบรัฐบาลเองก็ผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาตินั่นก็คือเรื่องของหนี้นอกระบบทีนี้อยากทราบค่ะว่าปัญหาจริงๆแล้วของหนี้นอกระบบในบ้านเราณเวลานี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนแล้วบ้าง
คือต้องขอเรียนก่อนว่าจริงๆปัญหาหนี้นอกระบบนะคะเราอาจจะต้องย้อนไปที่ปัญหาตั้งต้นก็คือในเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะคะซึ่งในหนี้ครัวเรือนเนี่ยเราคงทราบกันอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยหนี้ครัวเรือนของไทยเราอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
GDP แล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 90% ต่อ GDP เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า 1.2% เป็นหนี้นอกระบบเราก็เห็นตัวเลขง่ายๆว่า 16 ล้านล้านที่เป็นหนี้ครัวเรือนอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็ประมาณ 190,000 ล้านประมาณเกือบ
ค่ะ
200,000 ล้านที่เป็นหนี้นอกระบบคำว่าหนี้นอกระบบเนี่ยต้องเข้าใจก่อนก็คือหนี้ที่เจ้าหนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบไม่ได้อยู่ในภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานกำกับดูแลใดก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นการที่มีหนี้นอกระบบอยู่นั่นหมายความว่าแสดงถึงว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่เขาเข้าไปใช้บริการหนี้นอกระบบเนี่ยเขาอาจจะเข้าไม่ถึงบริการทางการเงิน
อืม
ที่อยู่ในระบบนะคะ
ค่ะ
มันสะท้อนให้เห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเข้าไม่ถึงแล้วต้นทุนในการกู้ยืมของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูง
ค่ะ
มันสูงมากๆเมื่อเทียบกับหนี้ที่อยู่ในระบบแล้วมันจะส่งผลยังไงถ้าเรามีหนี้นอกระบบจำนวนมาก
ใช่
มันสะท้อนให้เห็นว่าคนที่เขาเป็นหนี้แล้วเขาเข้าไม่ถึงบริการทางการเงินที่อยู่ในระบบ
ค่ะ
เขาจะต้องแบกต้นทุนที่สูงขึ้นอย่างที่นาดาเรียนไปแล้วนะคะต้นทุนที่สูงขึ้นนี่แหละมันสะท้อนให้เห็นว่าเขาจะยิ่งเหลื่อมล้ำกับคนที่มีรายได้มากหรือว่าคนที่มีโอกาสทางเศรษฐกิจสูงกว่าคือสามารถเข้าถึงหนี้ในระบบได้เพราะฉะนั้นยิ่งเขาเข้าไม่ถึงหนี้ในระบบเขาไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินในระบบได้ไม่สามารถกู้ยืมในระบบได้ที่ต้นทุนถูกกว่าได้เขาต้องไปแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นนั่นหมายความว่าเขาก็จะยิ่งเจอภาวะที่กดดันทางการเงินเข้าไปอีกมันก็เหมือนกับสั่งสมเข้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำของคนที่เข้าถึงบริการทางการเงินในระบบกับคนที่ไม่เข้าถึงบริการทางการเงินในระบบเนี่ยจะยิ่งถ่างออกไปแล้วนั่นก็จะยิ่งตอกย้ำในเรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจของสังคมไทยเราและกับระบบเศรษฐกิจของเราด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
ทีนี้ถ้าถามว่ามีผลยังไงกับระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ
อันนี้เราคงต้องมองว่าไม่ใช่แค่หนี้นอกระบบค่ะเป็นทั้งหมดของหนี้ครัวเรือนทั้งหมดเลยเพราะว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าหากว่าอยู่ในระดับที่สูงอย่างต่อเนื่องแล้วไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้เพื่อจะให้
อื ม
คนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีชีวิตที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่ต้องมาแบกรับหนี้จำนวนมากเนี่ย
ค่ะ อืม
แน่นอนส่งผลแน่ๆเพราะว่าครัวเรือนเนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทีนี้ภาคครัวเรือนของเราเนี่ยถ้าหากว่ามีหนี้จำนวนมากแล้วยิ่งถ้าเป็นหนี้นอกระบบด้วยนะก็จะยิ่งมีแรงกดดันเข้าไปแล้วทำให้ครัวเรือนเนี่ยมีความเปราะบางแล้วเมื่อเกิดความเปราะบางทางการเงินเนี่ยการที่เราจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจจะไปใส่มาตรการใดๆก็ตามเพื่อให้เกิดการส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศหรือแม้แต่ภาคเอกชนเองจะผลิตสินค้าและบริการออกมาเพื่อขาย
ค่ะ อืม อืม
ให้กับคนในเพื่อการบริโภคเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดใช่เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะบริโภคได้มากเท่าที่ควรเพราะว่าเขาตึงอยู่ในเรื่องของการเป็นหนี้นะคะ
ค่ะกระทบหมด ค่ะ ค่ะค่ะแล้วปัจจุบันหนี้นอกระบบเนี่ยเขาไปกู้กันที่ไหนบ้างคะอาจารย์ในอดีตเนี่ยเราน่าจะนึกภาพนะว่ากู้หนี้นอกระบบก็คือแบบคนรู้จักกันคนปล่อยกู้แต่ทุกวันนี้เนี่ยภาพรวมของการกู้หนี้นอกระบบที่มันกระจายไปได้มากขนาดนี้เนี่ยมันมีลักษณะแบบไหนมันเปลี่ยนจากในอดีตมากน้อยแค่ไหนอะคะ
จริงๆหนี้นอกระบบนะคะต้องบอกก่อนว่าเดิมคงจะเป็นเรื่องของนายทุนในพื้นที่เป็นหลัก
อ่า
ก็หมายความว่าอาจจะมีผู้ใหญ่นะในพื้นที่ที่แหละอาจจะมีเงินหน่อยมีอำนาจหน่อยแล้วก็
ค่ะ รู้กัน
รู้กันก็คือไปกู้ยืมนายทุนในพื้นที่แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเริ่มมีนายทุนนอกพื้นที่เข้ามาละนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มที่เราเรียกกันว่าแก๊งหมวกกันน็อกแต่ว่าแก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคำว่าแก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยจริงๆแล้วเป็นผู้รับจ้างในการทวงหนี้มากกว่าเพราะฉะนั้น
อืม อ่าค่ะ
แก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยก็คือไปทำงานร่วมกับนายทุนนั่นแหละนะคะแล้วก็จะมีรูปแบบของการกู้ที่เป็นการกู้ร้านค้าอย่างเช่นเราไปซื้อของแล้วก็ติดเชื่อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นในร้านค้าในพื้นที่อันนี้
อืม อ่า ก็ถือเป็นนอกระบบเหมือนกัน
เป็นนอกระบบเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่เราพบในปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันไปไกลกว่านั้นเยอะมากเราไม่จำเป็นต้องรู้จักกันตอนนี้เราก็สามารถที่จะกดเอาเงินกู้ออกมา
ค่ะ
ผ่านแอปเงินกู้นอกระบบได้เลยอยู่บนออนไลน์ได้เลยมันเป็นช่องทางที่คนเข้าถึงหนี้นอกระบบเนี่ยได้ง่ายมาก
อืม ค่ะ
แล้วไม่จำเป็นต้องรู้จักกันด้วยแต่ว่าเรามีบัตรประชาชนเป็นตัวประกันอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับการเบี้ยวหนี้เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการทวงหนี้ลักษณะเหมือนกับคุกคามติดต่อมาที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะโทรมาทวงกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือเอาเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือโทรติดตามหนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
ผ่านทางเบอร์ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือใช้กลไกในการที่จะให้มันลักษณะเหมือนกับเป็นละเมิดความเป็นส่วนบุคคลของลูกหนี้ได้ค่ะ
แล้วถ้าหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนไทยหรือว่าเป็นหนี้นี่ที่แบบมาจากต่างประเทศเจ้าหนี้แบบนั้นมีไหมคะอาจารย์
แน่นอนต้องเกิดได้แน่นอนค่ะเพราะถ้าเราบอกว่าหนี้นอกระบบเนี่ย
อืม
มันมาด้วยช่องทางออนไลน์มันอาจจะมี
ค่ะ
คนที่เป็นนอมินีโอนเงินมาให้เราก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะเป็นเงินจากแหล่งเงินข้างนอกด้วยนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมรัฐบาลถึงพยายามที่จะให้มีกฎหมายในการกำกับแล้วก็พยายามที่จะให้คนที่เป็นให้บริการหนี้นอกระบบเนี่ยเข้ามาจดทะเบียนนะคะเป็นหนี้ในระบบก็จะมีโครงการที่เรียกกันว่าหนี้นอกระบบจดทะเบียนมาเป็นพิโกไฟแนนซ์นะคะพิโกไฟแนนซ์ก็คือเป็นการให้สินเชื่อรายย่อยภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลังนะคะซึ่งอันนี้ก็จะมี
เอง ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ช่องทางในการไปดูรายชื่อได้ก็จะมี fpo.go.th เนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีข้อมูลสะท้อนว่ามีคนจดทะเบียนอยู่ประมาณ 1,141 รายแต่ว่าจะเห็นได้ว่าจำนวนคนที่มาขึ้นทะเบียนจริงๆอ่ะก็ไม่ได้เยอะ
ค่ะ
นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ถัดมาก็จะมี นาโนไฟแนนซ์ นะคะซึ่งอันนี้จะภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ อืม
แต่ว่า นาโนไฟแนนซ์ เนี่ยจะมีความต่างของ พิโกไฟแนนซ์ ก็คือความอิสระในการใช้เงินเนี่ยวัตถุประสงค์ของการใช้เนี่ย นาโนไฟแนนซ์ จะเน้นเป็นเรื่องของการประกอบอาชีพนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีความต้องการใช้เงินทุนในการประกอบอาชีพแล้วก็อาจจะเข้าไม่ถึงแหล่งเงินที่เป็นผ่านสถาบันการเงิน
ค่ะ
ในระบบอย่างเช่นธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ย
ค่ะ
ก็มาใช้บริการตรงนี้ได้นะคะแต่ว่าด้วยวงเงินไม่เยอะมากนะคะก็เป็นรายย่อย
แล้วอย่างตัวคนที่เข้าไปใช้ในระบบเองเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนคะมันสะท้อนไหมคะว่า พิโกไฟแนนซ์ กับ นาโนไฟแนนซ์ มันสามารถแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
จริงๆมันก็คงช่วยได้ในระดับหนึ่งจำนวนคนที่เข้าไปใช้บริการนะคะแต่เพียงแต่ว่ายังคิดว่ายังไม่สามารถเข้าถึงยังไม่สามารถจัดการกับคนที่เป็นหนี้นอกระบบได้ทั้งหมดเพราะว่าการเข้ามาช่วยเหลือเรื่องแหล่งเงินนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะพิโกไฟแนนซ์นาโนไฟแนนซ์นะ
อืม ค่ะ
ธนาคารออมสินเองซึ่งเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจก็ดูแลในเรื่องนี้ให้
อ่า ค่ะ
ต้องยอมรับว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เดินเข้าไปแล้วขอให้แก้ไขปัญหาซึ่งอย่างของคลินิกแก้หนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอันนั้นน่ะมีคนเข้าไปใช้บริการแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจริงๆนะคะในการที่จะแทนที่จะต้องไปเป็นหนี้บัตรเครดิตนานๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถที่จะ
อืม ค่ะ
หยุดการชำระหยุดดอกเบี้ยแล้วก็ค่อยๆผ่อนชำระปรับโครงสร้างได้
ค่ะ
มันจะมีคนจำนวนหนึ่งที่เขาเข้าไปใช้บริการ
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีคนอยู่อีกมากเลยค่ะที่ไม่ได้เดินเข้าไปหาธนาคารออมสินไม่ได้เดินเข้าไปหาธนาคารธกส.เพื่อการปรับโครงสร้างหนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปัญหาหนี้นอกระบบก็ยังคงอยู่
อืม
ทีนี้มันก็เลยเป็นคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงเข้าไม่ถึง
ค่ะ
อันเนี้ยจริงๆต้องบอกก่อนว่า สถาบันการเงินเหล่านั้นพอเป็นสถาบันการเงินในระบบเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่า เขามีข้อจำกัดในการเข้าช่วยในการช่วยเหลือแน่นอน
ค่ะ
ในคำว่าข้อจำกัดคืออะไรอย่างที่เรียนนะคะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่เราจะจัดการหนี้ให้เขาได้หมดเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่จะต้องดูความสามารถในการจ่ายดูในเรื่องของความสามารถในการชำระคืนหนี้ของเขาด้วยนะคะแล้วก็อีกแหล่งหนึ่งก็คือว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แหล่งเงินที่เอามาใช้ในการให้บริการ
อืม
คือสถาบันการเงินแต่ละแห่งอ่ะเขามีต้นทุนเพราะฉะนั้นเขาก็มีภาระที่เขาจะต้องดูแลว่า1ความเสี่ยงของลูกหนี้แล้วเนี่ยต้นทุนของแหล่งเงินของเขาที่เขาจะเอามาใช้ในการปล่อยสินเชื่อมันก็ต้องครอบคลุมความเสี่ยงได้ถ้าเป็นธนาคารพาณิชย์เนี่ยถ้าเกิดปัญหาหนี้เสียขึ้นมานั่นหมายความว่าเขาต้องการสำรองนะอะไรเงี้ยมันก็จะมีลักษณะของการกำกับดูแลที่จะต้องไปควบคุมดูแลสถาบันการเงินเหล่านี้นั่นคือเหตุผลที่ว่าไม่ใช่ทุกคนแหละที่จะสามารถ
ค่ะ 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 อืม
walk in เข้าไปเข้ารับบริการในระบบได้นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมยังต้องมีคนไปใช้บริการนอกระบบอยู่
ค่ะ อยู่แล้วปัญหาจริงๆที่อาจารย์มองจากการรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดอะค่ะมองเห็นไหมคะว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาหลักเลยที่ทำให้คนยังไปกู้หนี้นอกระบบอยู่นอกเหนือจากการเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนแล้วความเหลื่อมล้ำไหมคะหรือว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ผลักดันให้สิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่แล้ว
คือปัจจุบันนี้พอไปใช้ความมั่นคงทางรายได้ไปใช้ในเรื่องของเสถียรภาพในเรื่องของรายได้ความมั่นคงทางการเงินเนี่ยมันเลยทำให้มีข้อจำกัดอิสระใช่ไหมคะหรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะไม่ได้มีหลักฐานทางการเงินเป็นรูปแบบชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะมีแหล่งรายได้แหละแต่เพียงแต่ว่าแหล่งรายได้ของเขาเนี่ยมันผันผวนไปตามระยะเวลาบ้างแต่ถ้าเรามีข้อมูลมีลักษณะของการเก็บข้อมูลของลูกหนี้ได้ดีขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็เอาข้อมูลมาประมวลในลักษณะที่ให้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เทคโนโลยีมาช่วยอย่างเช่น Machine Learning หรือว่า
อืม
AI อย่างเงี้ยค่ะในการที่จะมาประมวลข้อมูลของลูกหนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถประเมินลูกหนี้ได้ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากที่เราใช้ข้อมูลทางการเงินแล้วก็ข้อมูลความมั่นคงทางการเงินในยุคปัจจุบัน
ถึงว่าถ้าเป็นในภาคของธุรกิจที่ให้บริการทางการเงินถ้านำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้หรือว่าแนวคิดแบบนี้มาใช้ก็อาจจะมีส่วนในการรับอานิสงส์จากการกู้รายย่อยแบบนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะจริงๆจริงๆตรงนี้ภาคเอกชนหลายมีหลายเจ้าเหมือนกันที่พยายามจะพัฒนาแล้วก็ยกระดับซึ่งอันนี้มันจะช่วยอันนึงก็เหมือนกันก็คือว่าถ้าเราสามารถดึงผู้ให้บริการทางการเงิน อย่างนี้นะคะที่เป็นภาคเอกชนรายใหม่ๆที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยนะคะแล้วก็ปล่อยสินเชื่อแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการให้บริการได้
ค่ะ อืม
ตลอดเวลาเพราะว่าเป็นรูปแบบออนไลน์อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้เข้าถึงแล้วก็เพียงแต่ว่ามันต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแล
อืม
ไม่ใช่ว่าไปทำกันเอง
ค่ะ
นึกออกไหมคะไม่ใช่ว่าไปทำเพราะมันจะกลายเป็นหนี้นอกระบบไปถูกไหมคะแต่ถ้าเราสามารถรัฐบาลเองร่วมมือกับภาคเอกชนในการที่จะ
ค่ะ อืม อืม
ทำให้เกิดกลไกในการเอาข้อมูลของลูกหนี้ในลักษณะหลากหลายเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็ปล่อยสินเชื่อโดยหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลเนี่ยก็เป็นคนกำกับดูแลวางกรอบวาง
ค่ะ อืม
กลไกในการที่จะทำให้ไม่ใช่ลักษณะของการปล่อยนอกระบบไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะช่วยทำให้คนที่เขาเข้าไม่ถึงบริการทางการเงินในระบบสามารถมีช่องทางในการเข้าไปใช้บริการทางการเงินได้มากขึ้นจริงๆณดาอยากจะพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันก็คือ ต้องเรียนก่อนว่าที่บอกว่าเขายังเข้าไม่ถึงเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือว่าเรานึกดีๆว่าถ้าเราพูดถึงคนที่ให้บริการทางการเงินในปัจจุบันนี้เนาะ
ค่ะ
เราก็จะมีธนาคารพาณิชย์ซึ่งเป็นสถาบันการเงินหลักของระบบการเงินเราแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจซึ่งก็จะมีกลุ่มธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นสถาบันการเงินที่เราเรียกว่าสถาบันการเงินกึ่งในระบบซึ่งอันนี้ก็จะมีกลุ่มสหกรณ์แล้วก็มี
อืม อืม อืม
non bank นะคะ non bank ก็จะเป็นผู้ให้บริการรายย่อยอย่างเช่นพวก
อ่า นอนแบงค์ ค่ะ
personal loan เงินกู้บุคคลนะคะหรือแม้แต่เงินกู้เพื่อผ่อนชำระซื้อสินค้าและบริการอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจริงๆเขาก็ใช้คำว่านอกระบบนะแต่ว่าจริงก็จะเป็นรูปแบบที่เรามอนิเตอร์ได้ก็คือติดตามได้ก็คือกลุ่มสัจจะออมทรัพย์เพื่อการผลิตต่างๆเคยได้ยินองค์กรการเงินชุมชนไหมคะที่ชาวบ้านหรือชุมชนเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็มีการให้บริการทางการเงินก็คือรับฝากเงินจากสมาชิกในกลุ่มแล้วก็ปล่อยสินเชื่อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีรูปแบบนี้เกิดขึ้นแต่สมัยหนึ่งเนี่ยเราก็มองว่ากลุ่มนี้เกิดขึ้นมาได้เนี่ยองค์กรเข้มแข็งมีผู้นำเข้มแข็ง
อืม ค่ะ เคยค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาขึ้นมาทำให้เป็นองค์กรที่เป็นที่พึ่งของ สมาชิกในชุมชนได้อย่างเงี้ยนะคะล่าสุดเร็วๆนี้เองค่ะประเทศไทยเราเพิ่งมีพระราชบัญญัติสถาบันการเงินประชาชน
ค่ะ ค่ะ
พ.ศ. 2562 โดยกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นผู้ดูแลก็ตามกฎหมายฉบับนี้พยายามที่จะให้เกิดสถาบันการเงิน ในชุมชนนะคะขึ้นมาเป็นสถาบันการเงินประชาชน
อืม
แล้วก็มีความพยายามที่จะยกระดับนะคะก็คือดึงกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ต่างๆกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตต่างๆเนี่ยเข้ามาตอนนี้ก็มีน่าจะมีคนมีสถาบันกลุ่มสัจจะออมทรัพย์หรือกลุ่มออมทรัพย์เข้ามาขึ้นทะเบียนไว้ประมาณสัก18รายนะคะจากข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ตรงนี้เป็นกลไกหนึ่งที่มีความพยายามในการที่จะ ทำให้เกิดช่องทางในการให้บริการทางการเงินในระดับชุมชนซึ่งอันนี้มันจะเติมเต็มช่องว่างสมมุติว่ามันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงบริการทางการเงินในระบบปกติได้ด้วยเหตุที่ว่าเขา
อืม ค่ะ ได้ ค่ะ
อาจจะมีความยากลำบากในการเดินทาง มาใช้บริการกับสถาบันการเงินในระบบเองแล้วก็ไม่มีหลักฐานต่างๆไม่ได้รู้จักไม่ได้มี
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลที่จะวัดความน่าเชื่อถือได้เต็มที่มากนะแต่การที่มันเกิดสถาบันการเงินภายในชุมชนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะลดความเสี่ยงในเรื่องของความไม่สมมาตรของข้อมูลลงไปได้คำว่าความเสี่ยงของความไม่สมมาตรของข้อมูลก็คือว่า
ค่ะ
คนที่ เราไม่รู้จะปล่อยสินเชื่อให้ใครเราปล่อยถูกและปล่อยถูกไหมเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะได้รู้ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงมีลักษณะเป็นยังไงเพราะว่าเรารู้จักกันในลักษณะของชุมชนดูแลกันใช่ไหมคะ
เป็นใครค่ะอืม ค่ะ เป็นกลไกค่ะ
คุณเมย์จะเห็นว่ากลไกเรามีเยอะมากเลย
เย
เพียงแต่ว่ากลไกของเราแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอะค่ะมันจะค่อนข้างมันจะค่อนข้างเป็นชิ้นนะคะ
แล้วขาดอะไรคะ ค่ะ
แล้วก็มันยังไม่ได้ถูกประมวลในลักษณะที่จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบที่จะบูรณาการทุกอย่างเข้าด้วยกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยเราเป็นลักษณะที่เรียกว่าต้องขออนุญาตจริงๆว่าหลายๆ ครั้งเราทำอะไรแบบ one size fit all เนาะทั้งที่จริงๆแล้วถ้าเรามีความเข้าใจลูกหนี้มากขึ้นเนาะเรามีความเข้าใจลูกหนี้ว่าลูกหนี้เนี่ยเขามี character ยังไงเขามีลักษณะของรายได้เป็นแบบไหนเขามีพฤติกรรมในการใช้จ่ายเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าเราใช้ AI เข้ามาช่วยเนาะเราใช้เทคโนโลยีใช้ Data Science เข้ามาช่วยในการจับแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
การให้บริการเหล่านี้มันอาจจะเป็นรูปแบบที่มีความเฉพาะทางเฉพาะตัวได้มากขึ้น
ค่ะ
ทีนี้หลาย ๆ ครั้งเราไม่ได้มีการพัฒนาข้อมูลแบบนี้อย่างวันนี้ถามคุณเมย์ถามหรือแม้แต่หลาย ๆ สื่อก็ถามเนาะว่า
ค่ะ
เรามีข้อมูลหนี้นอกระบบจริง ๆ หรือเปล่าเรา
อยู่ที่ไหนค่ะ
มีข้อมูลขนาดไหนว่าเจ้าหนี้มันอยู่ตรงไหนกันบ้างอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เราไม่มีหรอกเราไม่เคยมีเราเคยคิดจะมีแต่เราก็ไม่เคยมีหรือแม้แต่วันนี้เรามีข้อมูลจริงๆไหมว่าคนที่เขามีปัญหาหนี้นอกระบบแล้วเขาแบบหนี้สินล้นพ้นตัวแล้วเขาจะไม่รอดแล้วหายใจจะไม่แบ
อืม ค่ะ อืม
บน้ำจะท่วมจมูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะหายใจไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยมีมากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราก็มีเริ่มพยายามที่จะให้เขามาขึ้นทะเบียนให้เขามาลงทะเบียนแต่ถามว่าถ้าเขาจริงๆแล้วถ้าคนไทยเนาะเราประสบปัญหาแบบ
ค่ะ
เราหายใจไม่ได้แล้วเราอึดอัดมากแล้วกับการเป็นหนี้นอกระบบ
อืม
มันจะมีจุดไหนไหมที่ฉันจะเดินไปบอกเลยว่าเนี่ย ไม่ไหวละต้องช่วยละต้องช่วยละเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มเห็นว่าวันนี้เราก็หวังศูนย์ดำรงธรรมนะอันนี้ระดาก็ย้ำอีกทีนึงว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หวังศูนย์ดำรงธรรมนะว่าศูนย์ดำรงธรรมจะสามารถทำให้เป็น
อืม
คอนแทคได้เลยไหมว่าถ้าฉันวิ่งไปตรงนั้นแล้วเนี่ย เพราะว่าวันนี้ท่านฝากความหวังไว้ที่กระทรวงมหาดไทยไงท่านให้ถูกไหมคะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างนั้นได้ไหมว่ามีจุดหนึ่งที่เป็นเหมือนกับ
นะค่ะ
contact point ให้กับคนในพื้นที่เลยถ้าเราเนี้ยเรากำลังประสบปัญหาหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ยฉันจะเข้ามาแล้วจะ
ค่ะ เกิดปัญหา
จัดการอย่างน้อยที่สุดก็มีข้อมูลมี record ว่าเขา
ค่ะ
ไม่ต้องการความช่วยเหลือ
ค่ะซึ่งเหมือนดูเหมือนว่านโยบายเหล่านี้เนี่ยมีเริ่มขึ้นมาแล้วเราเห็นถึงปัญหาและพยายามที่จะแก้ไขแล้วแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในบางส่วนใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนในมุมมองของอาจารย์ณดาเองมองว่าเรื่องไหนเป็นสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดหรือว่าเราควรที่จะเริ่มแก้ปัญหาในจุดนี้ก่อนในเรื่องของหนี้นอกระบบ
อันที่หนึ่งเลยอาจจะต้องเร่งขับเคลื่อนในเรื่องหนึ่งที่นันดาคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็คือว่าคนที่จะมาช่วยในเรื่องของการปรับโครงสร้างอะค่ะแล้วก็เป็นผู้ประสานในเรื่องของกับเจ้าหนี้กับสถาบันการเงินต่างๆจริงๆไม่แน่ใจคุณเมย์เคยได้ยินคำว่าหมอหนี้ไหมคะหมอหนี้ชุมชน
อืม เคย ค่ะ
รู้สึกท่านนายกก็พูดถึงเมื่อตอนประกาศนโยบายครั้งที่ผ่านมา
ประเด็นนี้ ค่ะ
จริงๆหมอหนี้เนี่ยคือคนที่ถ้าเข้าใจในเรื่องของการวางแผนการเงินเนาะเข้าใจในเรื่องของการวิธีการในการดูกระแสเงินในระดับหนึ่งแต่ใช้ความรู้เยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราคาดหวังอยากจะได้นะก็คือการที่เขาเดินเข้ามาหาเราแล้วเนี่ยมาช่วยวิเคราะห์ดูในลักษณะที่ว่าเอ๊ะการเป็นหนี้ตรงนี้หนี้ตัวไหนเราควรจะจัดการก่อนหนี้ตัวไหนเรารอได้อีกอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อ่าค่ะ
พอแก้ปัญหาปุ๊บพอแก้ไปปุ๊บเราก็ปลดตรงนี้ไปโดยการว่าอาจจะไม่ได้ปลดหนี้นะไม่ใช่รัฐบาลไปเคลียร์หนี้ให้นะแต่อย่างน้อยสุดเอาหนี้ในระบบมาเคลียร์ให้เพราะดอกเบี้ยมันสูงมากอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆช่วยเขาในใช่แล้วก็จัดการ
ค่ะ อืม ค่ะ ปิดไปก่อน ค่ะ
แต่ต้องใช้ความพยายามเยอะแต่ถ้าทำได้นี่คือเร่งด่วนเลย
ค่ะ ค่ะอืม
แล้วถ้ารัฐบาลสามารถที่จะเอาจริงๆว่าถ้าท่านทำนโยบายในลักษณะที่ว่าอะไรที่มันเป็นหนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยสูงมากๆเนี่ยหาวิธีการปลดก่อน
ค่ะ อืม
อาจจะใช้กลไกทางกฎหมายช่วยอย่างเช่นถ้าคุณชำระหนี้มาแล้ว
ค่ะ
ชำระดอกเบี้ยเกินกว่าต้นเงินแล้วกฎหมายบอกเลยเราไม่ต้องจ่ายหนี้ต่อแล้วนะ
อืม ค่ะ
ปลดหนี้เลยปลดหนี้เลยเสร็จปุ๊บเขาอาจจะยังต้องการใช้เงินอยู่ถูกไหมคะ
อืม
หาแหล่งเงินในระบบ support ให้แต่แหล่งเงินในระบบต้องยอมรับนะถ้าเป็นในระบบปุ๊บเนี่ยความเสี่ยงของลูกหนี้รายเนี้ยอาจจะสูงมากหรือยังไงก็ตาม
อืม ค่ะ
จะทำยังไงที่จะทำให้หนี้ในระบบมันสามารถที่จะสนับสนุนคนกลุ่มนี้ได้เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงในลักษณะที่ไม่สามารถเช่นรายได้เขามีความ
ค่ะ อืม
ผันผวนมากอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วันนี้เร่งที่สุดก็คือว่าไหนๆเขามาแสดงตนละ
อ่ะ ค่ะ
ว่าเขามีหนี้ล้นพ้นตัวเขาไม่ไหวละเขาอยากได้รับความช่วยเหลือ ต้องหาคอนแทคในการรับข้อมูลแล้วก็ใส่กลไกในการแก้ปัญหาให้เขาทันที
นอกเหนือจากการช่วยเหลือจากรัฐบาลเองค่ะถ้าในมองในมุมของผู้กู้เองเนาะเราสามารถแบบเพิ่มความรู้ความเข้าใจอะไรในมิติไหนเพื่อช่วยเหลือให้เขาสามารถจัดการลำดับความสำคัญอย่างที่อาจารย์บอกว่าการแก้หนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปช่วยปลดหนี้แต่ว่าเป็นการลำดับความสำคัญก่อนว่าอ่ะหนี้อันไหนที่ดอกเบี้ยสูงจ่ายก่อนอันไหนที่สามารถผ่อนปรนได้ส่วนนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองหรือว่าในภาพรวมที่สามารถช่วยเหลือได้เนี่ยหน่วยงานอะไรได้เข้ามา support เรื่องนี้บ้างไหมคะเรื่อง
อันนี้หมายถึงความรู้ความเท่าทันทางการเงินเนาะจริงๆจริงๆเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญของปัญหาของเราเลยจริงๆมันจะเรียกว่าเป็นหัวใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
จุดเริ่มต้นก็อาจจะมีส่วนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของความรู้ความเข้าใจทางการเงินอ่ะ มันเป็นมิติที่คนจำนวนหนึ่งเนี่ยมีความเข้าใจไม่มากอ่ะแล้วก็คนส่วนมากอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะต้องยิ่งกว่าวาระแห่งชาติอีกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการปฏิรูปในเรื่องของการศึกษาเหมือนกันถ้าเราสามารถ
ค่ะ ค่ะ
สร้างได้ตั้งแต่เด็กๆเราสามารถแบ่งองค์ความรู้ออกเป็น3ระดับคือองค์ความรู้สำหรับผู้ที่เริ่มต้น
ค่ะ
เยาวชนที่ควรจะต้องเรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้จะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการที่
อืม
การก่อหนี้นะคะว่ามันจะมีความเสี่ยงยังไงคำนวณดอกเบี้ยเป็น
อืม
รู้ว่าทางเลือกการกู้แบบไหนที่จะเหมาะสมกับความต้องการของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึง การให้ความรู้ในเรื่องของ แหล่งเงินที่อาจจะ ถูกไม่ถูกก็ตามหรือว่าแหล่งเงินต้นทุนไหนแพงกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
พวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถเริ่มได้ก่อนสำหรับคนจุดเริ่มต้นนะคะก็คือกลุ่มที่อาจจะต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้
ค่ะ
สำหรับกลุ่มที่เขามีปัญหาหนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้เราเรียนไปว่าถ้าเราเรียนคุณเบนไปว่าถ้าเราเอาเขามาปรับโครงสร้าง ช่วยเขาคนที่เป็นเจ้าหนี้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องเข้ามามีส่วนในการที่จะให้ความรู้มากขึ้นว่าการปรับโครงสร้างคุณอาจจะต้องเอาข้อมูลรายได้รายจ่ายคุณมาดูนะ
อืม ค่ะ
มาวิเคราะห์ว่าคุณจะสามารถปรับลดค่าใช้จ่ายตัวไหนในการที่คุณจะ
อืม
แก้ปัญหาหนี้ของคุณในระยะถัดๆไปได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสินทรัพย์ตัวไหนที่เป็นสินทรัพย์ที่คุณไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่สามารถเปลี่ยนรูปมาเป็นเงินได้ไหมอันนี้ก็อาจจะต้องเข้ามาช่วยเขาในการบริหารนี่ก็เป็นบทบาทของผู้ให้กู้ด้วยแล้วก็จริงๆก็อาจจะมีหน่วยงานหรือว่าคนที่เข้ามาทำหน้าที่ในการเป็นผู้คลินิกจัดการหนี้เนี่ยอาจจะให้ความรู้ในส่วนนี้ก็เข้ามาช่วยเหลือได้ทีนี้วันนี้มันอยู่ตรงหัวใจที่ว่าความรู้ทางการเงินที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้มันไม่ได้ถูกจัดอยู่ในระบบการศึกษาอย่างจริงจังอันนี้คือเหตุผลอันนึงที่ล่าสุดที่ผลสำรวจออกมาแนะนำไม่แน่ใจของช่วงที่วันเด็กที่ผ่านมาที่บอกว่าเยาวชนไทยต้องการความรู้เรื่องการเงินการลงทุน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจว่าแสดงว่าเยาวชนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาเริ่มเห็นเหมือนกันว่าความรู้ในเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็จริงๆความรู้เป็นเริ่มต้นใช่ไหมคะทัศนคติค่ะ
อืม ค่ะ สำคัญ ค่ะ อืม
ทัศนคติต่อการกู้ยืมทัศนคติต่อการที่เมื่อเราเป็นหนี้เราต้องใช้คืน เมื่อเราเป็นหนี้ไม่มีใครมาปลดหนี้ให้เราเป็นทัศนคติที่เราต้องสร้างเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งอันนี้รวมไปถึงการกำหนดนโยบายของรัฐบาลด้วยนะคะหลายๆครั้งรัฐบาลเองก็กำหนดนโยบายแล้วส่งสัญญาณในทางที่ไม่ถูกเหมือนกันเช่นบอกว่าจะพักชำระหนี้ก่อนอะไรคือกลายเป็นว่าไปสร้างกลไกในการที่กลายเป็นหนี้มันเหมือนกับเดี๋ยวก็มีคนมาช่วย
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันต้องเริ่มจากการให้ทัศนคติที่ถูกกับการเป็นหนี้ก่อนว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันเป็นภาระของเราเมื่อเราเป็นหนี้แล้วเราต้องใช้นี่คือทัศนคติ
อืม ค่ะ
แล้วก็พฤติกรรมก็จะออกมาในเรื่องของการ บริโภคไม่เกินตัว
อืม
การไม่กู้ยืมเกินตัวจริงๆ หลายๆครั้งก็มีคนถามเรื่องพฤติกรรมแล้วก็รวมถึงการจับจ่ายใช้สอยในยุคปัจจุบันของคนในรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะ โดน convince ง่ายโดนจูงใจง่ายด้วยสื่อต่างๆที่มันมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้อง
ค่ะ
นอกจากทัศนคติตรงนั้นน่ะก็ต้องพยายามให้เขาเข้าใจในเรื่องของความจำเป็นในการที่จะบริโภคให้เหมาะสมไม่ก่อหนี้เกินตัวนะคะแล้วก็
ค่ะ
พฤติกรรมที่มันจะสะท้อนออกมาในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยก็อยู่บนความระมัดระวังแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีอันนี้มันก็จะเป็น ความรู้ทางการเงินที่สำคัญมากๆที่ควรจะต้องเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเยาวชนจนมาถึงกลุ่มวัยทำงานแล้วแน่นอนมันจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการเกษียณด้วยในอนาคต
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะและในมุมมองของอาจารย์ณดาเองปิดท้ายค่ะอยากให้วิเคราะห์นิดนึงค่ะว่าถ้าสำหรับส่วนตัวอาจารย์ณดาเองมีนโยบายแบบไหนไหมคะที่เราเป็นมองว่ามันเป็นนโยบายที่มันจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนแต่ยังไม่เคยเห็นภาพที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเราเลยอยากแบบเป็นนโยบายในทัศนคติที่สามารถแก้ไขปัญหาได้
ถ้าจริงๆในความคิดนานาตอนนี้นะถ้าจุดเริ่มต้นแรกเลยนานาคิดว่าอาจจะทำเป็นรูปแบบของ ลองดูเอาคนที่เป็นกลุ่มลูกหนี้แบบมีปัญหาหนี้ล้นพ้นตัวเนี่ย มาเก็บข้อมูลเขาดีๆเลยแล้วก็มาช่วยเขาดูในเรื่องของพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยมาช่วยเขาในการให้คำแนะนำสร้างโมเดลในการ
อืม
พัฒนาความรู้ให้เขาแล้วก็เคลียร์หนี้ไม่ใช่เคลียร์นะแบบว่าจัดการให้หนี้เขาเนี่ยมันสามารถเป็นหนี้ที่เขาสามารถอยู่กับมันได้อะ
ค่ะ
อย่างเป็นธรรมอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอมาถึงปุ๊บจัดกลุ่มเลย กลุ่มไหนที่เป็นหนี้นอกระบบแบบล้นพ้นตัวไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้หรืออาจจะดูจากอาชีพก็ได้ ดูจากสายอาชีพก็ได้เอาสายอาชีพมาดูเลยว่าอาชีพนี้
อืม ค่ะ
มีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าแต่ละอาชีพ มีลักษณะของรายได้ไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็เก็บข้อมูลขยายไปจนถึงในลักษณะของรูปแบบพฤติกรรมในการใช้จ่ายอาจจะถึงขั้นว่าให้เขาต้องมาช่วยในเรื่องเขาอาจจะต้อง
ค่ะ
provide ข้อมูลให้ละเอียดมากขึ้นเช่น
อืม
รายได้ของเขาเป็นยังไงรายจ่ายเขาเป็นยังไงถ้าเรามีข้อมูลในลักษณะแบบนี้แล้วเขายินดีที่จะทำข้อมูลพวกนี้แล้วเราจะได้มาช่วยเขาวางแผนในการที่เอาหนี้ในระบบมาแก้ให้เขาแล้วเขาก็จะได้ปลดหนี้ได้
ค่ะ ซึ่งก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะโอเคค่ะน่าจะได้เห็นภาพรวมนะคะว่าหนี้นอกระบบเนี่ยนอกจากกระทบไม่ได้กระทบแค่ตัวแค่ผู้กู้กับเจ้าหนี้เท่านั้นแต่ว่ากระทบในภาพรวมของเศรษฐกิจด้วยทั้งกำลังการซื้อเองสภาพสังคมเศรษฐกิจรวมถึงในเรื่องของอาชญากรรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นวาระแห่งชาติที่จะต้องเร่งแก้กันจริงๆนะวันนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะอาจารย์ณดาด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ